สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่น Bloxburg นะครับใน map Roblox Roblox ในแบบ Bloxburg เออถูกนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับ ก็หลังจากที่ Bloxburg เปิดให้เล่นฟรีเนาะก็จะมีผู้ที่ชอบเล่นแนว roleplay อะไรอย่างเงี้ยมาเล่นกันเยอะนะครับ ซึ่งผมจะมาสอนเล่นดูคลิปนี้จบเล่นเป็นแน่นอนครับ ก่อนอื่นนะครับ หลังจากเข้าเกมมาเนี่ยเรามารู้จักกับเมนูต่างๆก่อนเนาะสำหรับเมนูต่างๆเนี่ยนี่เลยครับ เมนูซ้ายล่าง update log ก็จะเป็นสิ่งที่ผู้พัฒนาอัปเดตแล้วเขาจะมาแจ้งเรานะครับ ว่าเขาอัปเดตอะไรกันไปบ้างนะครับ แล้วก็สองนะครับเมนูการตั้งค่ารูปฟันเฟือง อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถเราปรับได้เองเนาะซึ่งผมก็จะไม่ขออธิบายละเอียดเพราะว่าในปกติเนี่ยผมก็ไม่ได้มาแบบโฟกัสอะไรกับตรงนี้มากนะครับ ต่อไป store ครับ store ก็จะเป็นพวก game pass ต่างๆ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีหลังนะครับสำหรับเรื่อง game pass เนาะต่อไปครับ Neighborhood Neighborhood ก็คือเหมือนจัดเป็นหมู่บ้านของตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใครที่จะเล่นกับเพื่อนแบบส่วนตัวก็สามารถสร้าง Neighborhood ได้ครับ จะจ่ายที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux ต่อเดือนนะครับ หรือสามารถจอยคนอื่นได้นะครับ อ่ะ ต่อไปมาเมนู Play กันเลยครับ กดเข้าไป อันนี้คือของผมผมสมัคร Game Pass Premium ไว้นะครับ มันเลยให้ผมเลือกพล็อตได้ อ่ะ หลังจากกดเข้ามาปุ๊บ นี่เลยครับ ซึ่งปกติคนเราเนี่ยจะมีพล็อตอยู่พล็อตเดียว แต่ว่าถ้าเกิดเราสร้างบ้านไม่พออะไรเงี้ยเราก็สามารถ buy plot ได้ ซึ่งมันก็จะจ่าย สามร้อย บี เอส บี เอส ก็คือคล้ายๆเหมือนกับหน่วยเงิน Robux นั่นแหละ แต่เปลี่ยนเป็น Bloxbux ซึ่งเป็น เอ่อเขาเรียกไง ตราเงินใน Bloxburg แยกอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถรับฟรีได้หรือว่าจะจะซื้อจะเติมเอาก็ได้นะครับ การรับฟรีก็จะมากันมาจากการล็อกอินประจำวันเนาะ หลังจากกดเข้ามานะครับ นี่เลยเห็นไหมว่าถ้าเกิดเราล็อกอินติดกัน ห้า วันเนี่ย เราจะได้ Bloxbux มา สี่สิบ นะครับ ก็คือเราสามารถรับฟรีได้ เราไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือผมเล่นในมือถือนะครับ ใครที่เล่นในคอมก็เมนูอาจจะตั้งต่างๆกันนิดนึงนะ อ่ะ เมนูแรกครับ Bloxbux ก็คือหน่วยเงินที่เป็นเงินม่วง ก็คือจะเติม หรือว่าจะล็อกอินในเกมก็ได้นะครับ ซึ่งมันไม่สามารถทำงานหาได้เนาะ ส่วนต่อไปเป็นหน่วยเงินดอลลาร์ในเกมนะครับ ซึ่งนี่เลยเราก็สามารถหาได้จากการทำงานหรือว่าจะเติมเอาก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้เติมนะครับ เพราะว่าค่อนข้างแพงเนาะ อันนี้จะเป็นของที่เราสามารถถือได้ แต่ว่าเราก็ข้ามอันนี้ไปเพราะปกติเราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้วเนาะ รูปตะกร้านี้ ตะกร้านี้ก็แน่นอนครับ game pass เหมือนเดิม ก็เดี๋ยวค่อยมาอธิบายอีกทีนึง ต่อไปครับเป็นเมนูรูปบ้านครับ อ่ะ เมนูรูปบ้านเนี่ยจะมีอยู่สามเมนูนะ มาปุ่ม Build Mode ครับ ปุ่ม Build Mode ก็คือปุ่มการสร้างครับทุกคน ซึ่งก็ ปุ่มด้านขวามือเนี่ยที่ทุกคนเห็นนะครับก็จะเป็นแบบการสร้างบ้านแบบละเอียดนะครับ ซึ่งบางทีอาจต้องซื้อ game pass ในการใช้เนาะ ส่วนปุ่มลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงก็คือการสร้างให้ก็คือการเลือกว่าเราจะสร้างชั้นไหนยังไง อันนี้คือสร้างชั้นใต้ดินนะครับเนี่ยสร้างชั้นใต้ดิน ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน อ่ะ ต่อไปปุ่มนี้ก็คือการสร้างทับกันได้ไหม อันนี้ก็อาจจะต้องมี game pass นะ ให้มันสามารถตั้งทับกันได้ ส่วนปุ่มรูปบ้านเนี่ยก็คือการเปิดหลังคาให้เราตกแต่งภายในได้ง่ายนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบซูมเข้าไปเพื่อจะตกแต่งภายในอย่างเงี้ยมันจะลำบากนิดนึง ก็ใช้วิธีการเอาหลังคาบ้านออกแล้วก็จะเห็นรายละเอียดทุกอย่าง แล้วก็ตกแต่งกะอะไรได้ง่ายครับทุกคน ต่อไปเป็นปุ่มนี้ก็คือการขยายเนี่ย tap on object to resize ก็คือกดเข้าไปตรง object ใด object หนึ่งแล้วก็สามารถขยายให้มันยาวขึ้นได้ หรือว่าจะย่อให้มันเล็กลงก็ได้ครับ ส่วนต่อไปรูปตาปั๊มเนี่ยคือการ copy ครับ นี่เห็นไหมเราก็จะมีมาเห็นไหมครับ ก็คือเวลาติดไฟเงี้ยเราก็ตั้งไว้อันเดียวเราก็กด copy แล้วก็ตั้งตั้งตั้งไปเลยนะครับ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นปรับโหมดแสงนะครับ ใน build mode นะครับ ให้เราเห็นได้ง่ายขึ้นว่าเออห้องเรามืดไปไหมเวลากลางคืน เวลาแบบพระจันทร์เต็มดวง เวลาแบบมีเมฆบังอะไรอย่างเงี้ย ก็คือนี่เลย ส่วนรูปรถการที่จะรื้อบ้านทั้งหมดครับ ซึ่งเราก็จะได้เงินคืนแต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็เมนูบิวนะครับ ก็จะมีเมนูหลาย ๆ อย่างให้ทุกคนก็ลองมาดูกันได้นะครับ ว่าจะตกแต่งอะไรจะสร้างอะไร Decorate ก็คือของภายในบ้านนะครับ ส่วน Inventory ก็คือของในตัวที่เราไม่ได้ตั้งไว้แล้วนะครับ ประมาณนี้เลย มาครับเมนูต่อไปตรงรูปบ้านเหมือนเดิม ต่อจาก Build Mode นะครับ ก็คือ My House ครับ My House ก็จะบอกรายละเอียดของบ้านเราทั้งหมดนะครับ แล้วก็ชื่อของ plot ชื่อของ plot ของผมเนี่ยก็คือเซนคุงนะครับ ส่วน House Value ก็คือมูลค่าของบ้าน ซึ่งมูลค่าของบ้านผมก็อยู่ที่ล้านเก้าเลยนะครับ ส่วน Permission Family เนี่ยก็คือการให้สิทธิ์ของบุคคลในเกมเนี่ย สมมุติเราเล่นกับเพื่อนใช่ไหม เราอยากให้เพื่อนมาอยู่ที่บ้านเราได้ มาใช้ของในบ้านเราได้ก็คือกดตรง Guest ก็ได้ครับ ใช่ ถ้าเกิดกดตรง Guest ก็คือทุกคนก็คือสามารถมาอาศัยอยู่ในบ้านคุณได้นะครับ เช่นอาอาจจะมานั่ง อาจจะมากินข้าว หรือว่าอะไรเงี้ยได้ครับ แต่สถานะ Guest เนี่ย เราไม่สามารถที่จะขี่รถของเพื่อนเราได้นะ ก็คือถ้าเกิดเนี่ยผมไปเป็น guest บ้านคนอื่นเนี่ย ผมไม่สามารถขี่รถคนอื่นได้นะครับ ถ้าเกิดอยากให้เพื่อนเราเนี่ยขี่รถเราได้ permission ก็คือต้องเป็น roommate ครับ หรือ ซี อี โอ owner ขึ้นไป หลังจากกดปุ๊บเห็นไหม มันจะให้เรา make sure นะครับ ส่วน go to house เนี่ยก็เป็นเมนูที่แบบกดปุ๊บก็จะวาร์ปกลับมาที่บ้านนะครับ หน้าต่างต่อไปเป็น mood ครับ อ่ะ เกมนี้แน่นอนมันเป็นเกี่ยวกับ mood นะครับ ก็คือเหมือนตัวจริงๆเลย ที่เรามี mood มีอารมณ์ในการใช้ชีวิตนะครับ ก็คือมามาที่ mood แรกครับ mood fun นะครับ เอ่อเราสามารถที่จะเพิ่ม mood fun ได้เนี่ย โดยการ เล่นเปียโน ดูหนัง นะครับ หรือว่าจะทำอะไรที่มันแบบมีความสนุกเนี่ย เช่นสมมุติผมจะเพิ่ม mood fun ใช่ไหม ผมก็แค่กด turn on กด watch แล้วก็ ยืนดู แล้วทุกคนดู mood เห็นปะ mood มันก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ เห็นไหม mood fun เพิ่มขึ้นเลย ส่วน mood energy นะครับ ก็คือพลังงานเนาะ พลังงานเนี่ยก็คือแบบเรานั่งเรานอนเราทำอะไรที่มันให้พลังงานได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะขึ้น เช่นอาบน้ำเนี่ย อาบน้ำก็เพิ่มพลังงานนะ มันทำให้ fresh ขึ้นไง ส่วนต่อไปโหมด hunger ครับ โหมด hunger เนี่ยก็คือความหิวนะครับ ซึ่งเกมนี้เราสามารถทำอาหารได้นะครับ เพียงแค่กดที่ตู้เย็นเนาะ กด check ingredients นะครับ แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะทำอะไรเนาะ สมมุติผมจะทำเป็นพิซซ่า อ่ะเราก็หยิบมาเห็นไหม มันบอก roll แล้วก็เอาไป roll บนนี้ มันก็จะเป็นเกมกดให้เราเล่น อ่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จนะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็ยกเลิกการทำไปเนาะ มันก็ นั่นแหละ หลังจากที่เราทำเสร็จนะครับ เราก็จะได้มาเป็นถ้วย เป็นถ้วยใหญ่นะ เดี๋ยวแป๊บนึง เป็นถ้วยใหญ่ อ่ะ เช่น plain cheesecake นี่เลยนะครับ คุณจะเห็นว่ามันเป็นถ้วยอย่างนี้ เราไม่สามารถกดกินได้นะ เพราะว่ามันชิ้นใหญ่เกินไปสำหรับเราคนเดียวเนาะ เราก็ต้องเอาไปตั้งที่โต๊ะ หรือว่าจะตั้งที่ ที่ ที่นี่ก็ได้ครับ ที่ เอ่อ เขาเรียกไง เคาน์เตอร์เนาะ ก็ เราก็กด ปุ๊บ แล้วก็ take portion ครับ แปลว่าหยิบมาอันเดียว เห็นไหม มันก็จะเป็นชิ้นเดียว แล้วก็กดกินได้เลย นะครับ อืม ปุ๊บ พอเรากินเสร็จปุ๊บ ทุกคนจะเห็นว่า hunger ตอนแรกของผมเนี่ยเป็นศูนย์ มันเพิ่มมาเป็นหกแล้ว เราก็ต้องกินไปเรื่อยๆ มันก็จะเพิ่ม ซึ่งเราก็สามารถเอาใส่เครื่องล้างจาน หรือว่าจะ จะ เอ่อ กดทิ้งไปเลยก็ได้ครับ ต่อไปมาในส่วนของ mood สุดท้ายครับ mood สุดท้ายจะเป็น hygiene นะครับ hygiene ก็คือการ สะอาดของ ก็คือความสะอาดของร่างกายนั่นเองนะครับ ซึ่งความสะอาดของร่างกายเนี่ย เราก็ทำการอาบน้ำ อ่า หรือว่าจะ ล้างมือ อ่ะ wash face เนี่ย ล้างหน้า อ่ะ ล้างหน้า ล้างหน้าก็เพิ่มความสะอาดของใบหน้าเหมือนกันเห็นไหม มันก็จะเป็นการเพิ่มเนาะ หรือว่าจะเป็นการ แปรงฟัน แปรงฟันก็จะเพิ่มของส่วนของ hygiene เหมือนกัน นะครับ หรือว่าจะเป็นการล้างมือ ล้างมือก็จะเป็นการเพิ่ม hygiene เหมือนกันครับผม ใช่เนาะ เราก็ นี่หรือว่าจะเป็นการอาบน้ำครับ อาบน้ำจะเป็นการเพิ่ม hygiene เหมือนกัน อันนี้ ก็คือการอาบน้ำเหมือนกัน มันก็จะเพิ่ม hygiene เหมือนกันครับ หรือว่าจะเป็นการใช้ชักโครก ก็จะเป็นการเพิ่ม hygiene เหมือนกัน แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับ ในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นการ การ เอ่อ ใช้อันนี้ในการเหมือนทำความสะอาดแต่ความจริงคือบ้านเราก็ไม่ได้สะอาดขึ้นมากสักเท่าไหร่หรอกอ้อผมลืมอธิบายอย่างหนึ่งนี่เลยครับ ปุ่มนี้เนี่ย My House ก็คือเกมนี้มีค่าไฟที่เราต้องจ่ายด้วยนะครับทุกคน ซึ่งการจ่ายค่าไฟเนี่ย เราจะให้มันตัดไปเองอัตโนมัติเลยก็ได้ คือถ้าเกิดเราไม่จ่ายค่าไฟเนี่ย ไฟที่บ้านเราก็จะดับนะครับ ก็นี่เลย My House ก็คือโชว์บิล อันนี้คือบิลที่ผมที่ผมต้องจ่ายนะครับ ก็คือค่าไฟของผมก็จ่ายไปเลย สี่พัน ดอลไปเรียบร้อยแล้ว อ่า แล้วก็ในเกมนี้นะครับ จะมีรายละเอียดเยอะแยะต่างๆ มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะการนอน สมมุติผมนอนใช่ไหม ผมลุกออกมา เตียงก็จะยับนะครับ เราสามารถ make bed ทำให้เตียงมันเรียบขึ้นได้นะครับ และรายละเอียดต่อไปแน่นอนสำหรับเกม Roleplay นะครับ เราสามารถเลือก role ของตัวเองได้โดยการนี่เลย Customize Character ครับ มาที่ตู้เสื้อผ้าหรือว่าปุ่มเสื้อผ้าอะไรก็ได้ เราสามารถปรับช่วงวัยของเราได้ครับ ให้เป็นนี่ Baby Toddler Kid Teen หรือว่าวัยผู้ใหญ่นะครับ เราสามารถปรับได้เลยนะ ซึ่งใครจะมาเล่นก็ก็มีบทบาทให้เล่นมากมายนะครับ จะเป็น Family ก็ได้นะครับ อ่ะ มาสู่หน้า skill ครับ เดี๋ยวผมค่อยไปบอกถึง work อีกทีนึง skill ก็คือ skill การเล่นดนตรี การทำอาหาร ความรู้ การทำสวน การออกกำลังกาย การเล่นเกม การเขียน และการวาดรูป มีเหมือนกันครับ แต่ในส่วนนี้เราก็จะไม่สามารถเอาไปสร้างรายได้ได้นอกจาก gardening ครับ การทำ gardening เนี่ยทำให้เราแบบสามารถปลูกของแล้วก็ปลูกผลผลิตนะครับ แล้วก็จะสามารถแบบประมาณว่าเราสามารถปลูกผลผลิตแล้วก็ขายเพื่อจะทำเป็นเงินได้ด้วยนะ ต่อไปครับเรามาสู่หน้า work กันบ้าง work เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเกม Bloxburg เนี่ยเราสามารถทำงานได้ทุกงานเลยนะ รายได้จะเท่ากันนะครับ ก็อยู่ที่ว่าใครชอบงานไหนนะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีแค่งานเดียวก็คือ Delivery Pizza เนี่ย Delivery Delivery Person เนี่ยจะได้งานจะได้เงินดีที่สุด แต่ในปัจจุบันนะครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ปรับสมดุลของระบบงานในเกมนี้นะครับ ให้มันแบบได้เงินเท่าๆกันทำให้ทุกคนสามารถทำงานที่ตัวเองอยากทำได้นะครับทำงานที่ตัวเองอยากทำได้แบบอิสระแล้วก็เงินดีด้วยนะครับ ส่วนการทำงานนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าเราจะแบบกดไปทำที่ไหนมันก็จะวาร์ปไปได้เลย นี่นะครับ พอวาร์ปมาถึงเนี่ยเห็นไหม มันก็จะให้เราทำงานได้เลยนี่ แล้วก็หยิบพิซซ่านะ แล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ไปส่งได้เลยครับ ซึ่งผมก็ขอไม่ทำเนาะ ส่วนในอีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากจะขับรถไปทำงาน อ่ะ ในกรณีของคนที่อยากขับรถไปทำงานนะครับ เราก็สามารถขับรถไปตามสถานที่ต่างๆได้เลยนะครับผม อ่ะ เช่นผมเนี่ยจะขี่รถคันไหนไปดี ขี่คัน ขี่คันนี้แล้วกันครับ สำหรับผู้ที่เล่นมาก่อน Bloxburg จะเปิดฟรีมันก็จะแจกนะ นี่เลยแล้วก็ขี่ไปเลยครับ เราก็สามารถขี่รถไปทำงานได้เลย ในเรื่องของการจอดรถนะครับ เราต้องจอดให้เป็นที่นะ เช่นตอนนี้เนี่ยเห็นไหม ผมจอดในที่ที่ไม่เป็นที่เนี่ย มันก็จะขึ้นเลยเห็นไหม สี่นาทีห้าสิบวิตรงนี้ คือถ้าเกิดเราไม่เลื่อนรถภายในสี่นาทีห้าสิบวิเนี่ย รถเราก็จะวาร์ปกลับไปที่เดิมครับ และเราจะโดนปรับด้วยนะครับ ค่าจอดรถให้เป็นที่ นี่ครับ การจอดรถให้เป็นที่ก็จะมีที่แบบเป็นที่จอดรถอย่างนี้ เราก็สามารถไปจอดได้เลย รถเราก็จะไม่หายนะครับ อ่ะ ต่อไปในส่วนของเรื่องอารมณ์กลับมาเรื่องอารมณ์กันอีกรอบ เรื่องอารมณ์นะครับ ถ้าเกิดเราปล่อยให้มันต่ำไปเนี่ย ต่ำทุกอย่าง ตัวละครเรามีโอกาสเป็นลมได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูมูดของตัวเองให้ดี เวลามูดมันหมด ใครมี ใครมี เอ่อ Bloxbux ซึ่งข้อดีของ Bloxburg นะครับ ที่ผมจะมาบอกให้ทุกคนได้ลองคิดดูนะครับ ก็สำหรับคนนะครับ ที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับ เกมนี้อาจจะไม่ได้เล่นง่ายเหมือนกับเกมอื่นๆ เช่น Brookhaven หรือเกมต่างๆนานานะครับ มันไม่ได้เล่นง่ายเหมือนเกม roleplay เกมอื่น ด้วยความที่เรานะครับ ต้องสร้างบ้านเอง ต้องหาเงินสร้างบ้านแบบที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจ ใครขี้เกียจสร้างบ้านเนี่ย มันก็สามารถที่จะแบบประมาณว่าใครขี้เกียจสร้างบ้านมันก็สามารถซื้อบ้านสำเร็จรูปได้นะครับ แต่ราคาค่อนข้างแพง เกมนี้เราต้องทำงานหาเงินมาสร้างบ้านแล้วก็ใช้ชีวิตนะครับ สมจริงมาก ซึ่งนั่นแหละมันก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบการสร้างบ้านแบบผมเนี่ยก็ตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยก็มีความสุขกับการเล่นดีครับ รถก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้ว ก็ใครที่สงสัยอะไรสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลย ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ